สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ชิงนะคะก็มาเข้าร่วมกิจกรรมเวิร์กช็อปกับโรซ่าเชฟแอทโฮมค่ะ cook แบบไหนก็อร่อยยกคลาส ไม่ว่าจะเป็นคุณแม่สายไหนก็พร้อมอร่อยกับซอสปรุงสำเร็จโรซ่าเชฟแอทโฮมได้ง่ายๆค่ะ โดยในครั้งนี้นะคะ มีซอสด้วยกัน 3 รสชาติค่ะ เป็นซอสหม่าล่า ซอสพริกไทยดำ แล้วก็ซอสผัดผงกะหรี่ค่ะ ส่วนชิงนะคะก็อยู่ในหมวดหมู่คุณแม่สไตล์สายโซเชียล ก็จะเป็นเมนูอร่อยสุดสร้างสรรค์ แชร์โซเชียลได้แบบพราวๆ เมนูที่ทำในวันนี้นะคะก็จะเป็น 3 เมนู 3 สไตล์นะคะ โดยใช้ 3 ซอสปรุงสำเร็จของโรซ่าค่ะ เมนูแรกนะคะเป็นสลัดมันฝรั่งซอสผัดผงกะหรี่ เมนูนี้ฟิวชั่นสุดๆ ดูกระทงทองสิคะ ใช้พาเมซานชีสทำค่ะ วัตถุดิบก็ง่ายมากเลย ก็จะเป็นมันฝรั่งแครอทนะคะนำไปต้มค่ะ เมนูที่2นะคะเป็นหมูสรงซอสหม่าล่าค่ะ เป็นฟิวชั่นแบบไทยผสมจีนนะคะ เข้ากันมากๆ โดยส่วนตัวแล้วชอบซอสหม่าล่าที่สุด มันอร่อยแล้วก็หอมมากเลยค่ะ อ้าวซอสตัวนี้ไม่น้อยหน้า ซอสผัดผงกะหรี่หอมมาก ยิ่งทานคู่กับสลัดนะคะ mix กับมายองเนสหน่อย เยี่ยมเลย เมนูของคาวไปแล้วนะคะ ก็เป็นเมนูของหวานค่ะ กล้วยเคลือบช็อกโกแลตซอสพริกไทยดำอ่ะ คุณฟังไม่ผิดค่ะ ซอสพริกไทยดำ ซอสพริกไทยดำของโรซ่านี่นะคะ สามารถเข้ากับดาร์กช็อกโกแลตได้อย่างไม่น่าเชื่อเลยล่ะค่ะ มันอร่อยมากๆเลย เป็นการฟิวชั่นที่อร่อยแล้วเข้ากันมากๆ กล้วยนะคะ เราก็จะใช้กล้วยหอมนะคะ นี่ก็ถึงเวลาจัดแต่งจานค่ะ สวยงามสไตล์ฟิวชั่น เมนูในวันนี้นะคะเป็นเมนูฟิวชั่นนะคะที่สุดสร้างสรรค์ด้วยซอสปรุงสำเร็จตาโรซ่าค่ะ โดยซอสทั้ง 3 ตัวนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นซอสหม่าล่า ซอสพริกไทยดำ และซอสผัดผงกะหรี่ 3 ซอส 3 สไตล์ แต่สามารถรังสรรค์เมนูต่างๆได้มากมาย สมกับสโลแกน Roza Cook the way you are Roza Chef at Home จริงๆเลยล่ะค่ะ วันนี้เปิดประสบการณ์ใหม่กับโรซ่า สนุกแล้วก็ได้ความรู้กลับบ้าน แฮปปี้มากๆเลยค่ะ Anyway, Happy Chinese New Year!